ประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับแล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำ วินิจฉัยเป็นอื่นนะครับขอใช้โอกาสนี้ในการอำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่แล้วก็ขอฝาก เพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับและถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
จากนั้นนายพิธาได้ถอดบัตรประจำตัวแสดงตนวางไว้บนที่นั่งประจำตัวของตนภายในรัฐสภา โดยมีสสจาก แปด พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลลุกขึ้นปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายพิธา ก่อนที่นายพิธาจะเดินออกจากห้องประชุมไป ขณะที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาได้ขอบคุณนายพิธาที่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญหลังจากที่เสร็จสิ้นการอภิปรายแล้ว ประธานรัฐสภาได้อาศัยข้อบังคับข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ขอให้ที่ประชุมวินิจฉัยตีความข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด ว่าการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อให้ที่ประชุมได้พิจารณาว่าสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง ถือว่าเป็นการนำญัตติที่ตกไปแล้วขึ้นมาเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกันได้หรือไม่ ผลปรากฏว่าที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามีมติ สามร้อยเก้าสิบสี่ เสียงต่อ สามร้อยสิบสอง เสียง งดออกเสียง แปด เสียง ไม่ลงคะแนนเสียง หนึ่ง เสียง ไม่เห็นด้วยให้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง เนื่องจากเป็นญัตติต้องห้ามตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ